ณตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 5:47นะ เรากำลังจะขึ้นรถเพื่อที่จะไปหาน้องแดน ตอนนี้นะ อุณหภูมิ 12 องศา อ๋อฮะฉันอยู่ที่บขสโคราชนะจังหวัดนครราชสีมา น้องแดน รอก่อนนะลูก วันนี้ฉันเตรียมอุปกรณ์มาดี มีอีที่รองคอด้วย ขาตั้งกล้องเอามาแล้วเรียบร้อย หนาวมากแล้วเจอกันนะลูก เดี๋ยวขึ้นรถก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ หนาวมาก ถึงแล้วทุกคนตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพแล้ว กำลังจะ ไปนั่ง BTS กำลังนั่ง BTS ไปสยามทุกคน อ่ะ เหนื่อยมาก เหนื่อยเพราะว่ากรุงเทพ หนาวไงไม่หนาวเลยร้อนมาก อันนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่งาน นี่อันนี้คือที่ที่เราจองเอาไว้ พี่ปอปอกำลังแบบ เออแทงกีโมรี ฮะคุณแดน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Run.
ตกใจ
TS น้องไทยแลนด์ก็จะได้รับตัวนี้ไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์
ฉันก็นึกว่าแดนมาแล้ว
ผมเนาะจากเกาหลีอุ้ยรถของลูกด้วย
เราก็อยู่กันที่หน้าบูธของแทงกิมโบรีนะ เรากำลังเล่นกิจกรรมกันอยู่
ขนาดนี้เขาก็เดินมีดีนะคะ
ใช่ อันนี้สาวอุบลแล้วก็สาวโคราช เธอเราต้องมาทำอะไรกันแบบนี้วะ
เพราะว่าใครคะ
เนาะ
น้องแดนค่ะ
ตอนน้องแดน ฉันบอกเลยว่าตั้งแต่ตอนที่ฉันติ่งมาฉันไม่เคยมาอะไรแบบนี้นะเพราะอะไรรู้ปะเพราะน้องแดนเท่านั้นเลยนะถึงมาได้
แดนที่สุด
ใช่
มากกว่าใครทั้งนั้นบนโลกใบนี้เวอร์ปะ
ใช่ อุ๊ยหน้าเธอฉ่ำวาวมากเลยว่าเธอใช้อะไร
เดิมมีดีค่ะ
เลิศมากมาบิวเทียมเดินไปที่สุดแทงกิโมลี
ผม <laughs> ไม่ค่อยสวยเลย
สุด
เขาบอกที่บูธเขามีบริการที่บูธเขามีบริการทำผมเลยนะคะทำฟรี
ใช่อันนี้บูธอยู่ตรงนี้
เขาบอกว่าถ้าอยากสวยก่อนเจอแดนก็เชิญได้เลยแต่ฉันรู้สึกว่าฉันสวยพอแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราไปเจอน้องแดนกัน ดาราสาวดาราสาวเออเขาขอถ่ายรูปเออ สวยมาก
การ
ดาราสาวปะ
กลาง ใจกลางประเทศไทยคืออะไร
เอาแบงคอกเหรอ
ใช่
มันคอกยังไงอ่ะ
โค้กโค้ก
โค้ก
อ๋อ
โค้ก
โอ้
เราจะแพ้เราผู้ชายเราเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวจะตอบจังหวัดไม่ได้นะเอาอีกเอาอีก
แบงคอก ขออีกขออีกขอแก้ตัว
อ่ะ
เริ่มสนุกละ
อันนี้
พัทลุง
มันท้าตรงไหนเอากระทะ
เลิศ
ทะไง
สิง
สิงห์บุรีเหรอ
ไม่ใช่ยังไม่ถูก
สิงไป
เอ อ
ยังไม่ถูก
ตึก
มีตึกเยอะๆ
ครู
อยู่
เวลามีตึกเยอะๆเมืองที่มีตึกเยอะๆเขาเรียกว่า
อยู่เกือบอีสาน
โคราชนครราชสีมา
อะไร
เออจังหวัดกูเอง
จังหวัดตัวเองด้วย
ใช่ โอเคพอไหมหรือว่าจะได้อีกได้ค่ะมวนอยู่
พอยัง
เดี๋ยวเราต้องให้เขาเซ็น
ข้างหลัง คิวยาวเลย
เนี่ย
นี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็มากิน เดี๋ยวมานี้
กาดเขาตั้งแถวจะให้ดาราเข้าแล้วเปล่า แต่ว่าเรายังกินชานม
ไหน ตอนนี้เรากำลังจะไปรอน้องแดนนะทุกคน
แต่เรายังกินชานมอยู่เราไม่แพ้อะไร
ใช่ เรามาซื้อชานมกันอยู่น้องแดนจะมาประมาณกี่โมงครับพี่ปอปอ
ไปสามมั้งไปสามครึ่ง
ใช่เรามีนัดทานข้าวกับน้องแดนนะ
ที่บูธ ใครวะ
<laughs> ในฝัน <laughs> ผู้ใหญ่ปอปอสวยมากกล้องแบบเก๋สุด นี่แหละชีวิตติ่งสาวอุบลและสาวโคราช กับการที่ได้มาหาน้องแดนต่อให้เรายากลำบากขนาดไหนเราก็จะมา แค่น้องแดนเข้าฝันว่ามาหาผมหน่อยครับปะ
แดนไม่ใช่ผี แดนเข้าฝันไม่ได้
<laughs> แดนบอกว่าอะไรนะ
แดนหรือพี่นัทที่เข้าฝัน
พี่นัท
แรงมากแม่
<laughs> พี่บอกว่าถ้าเธอมาฉันจะให้หยิกโอเคเราก็เลยมานะ
บอกว่า
โอเค
รับปากมาจากคนทั้งด้อมอีก100หยิกเดี๋ยวจะหยิกให้
เออใช่ชาวด้อมก็คือแบบว่ารอมาหยิกพี่นัทนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันรอน้องแดนมา เรากำลังรอน้องแดนกันอยู่กับชาวด้อมนะ
ฉันอยากได้
นี่ค่ะ ชาวด้อมของเรา เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน้องแดนจะมาแล้วอันนี้ตั้งกล้องรอแล้ว เดี๋ยวปอ เฮ้ยทำผมเลิศมากเก๋มาก นี่ตอนนี้ทุกคนก็กำลังมารอน้องแดนกันแล้วกำลังตั้งแถวแล้ว เดี๋ยวน้องมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะทุกคน นี่นะคะคือแฟนคลับเอา giveaway มา น่ารักมาก
ไม่รีบไม่ไม่ไม่
น่ารักมากดูสิ น่ารักมาก
ทุกคนจะต้องทำเสียง
คนที่ไม่น่ารัก
เรียกว่าใช้จริงทุกกลิ่น
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวไม่หมดมีเป็น
จาก
เมื่อกี้พูดไปแค่สี่กลิ่น
จาก
กลิ่นประมาณว่า เซ็กซี่มีเสน่ห์
คือภาพ background ของกล่องเนี่ยมันเป็นแบบช่วงดึกๆช่วงเย็นๆช่วงอากาศหน้าหนาวแล้วแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินเร็วเลย
สวย
มัดใจใครได้
ใช่
เพราะว่าแทงกิมวลีเหมือนกัน
น่า
น่าค้นหา
น่าค้นหาแล้วก็ดูเซ็กซี่
กิจกรรมออกกำลังกายเพื่อสร้าง
หล่อมาก
หล่อมาก ต้องมาอยู่นี่ ตรงนี้
เป็นยังไงบ้างจริงๆแล้วในแบรนด์อินทูเยอะมากเลยวันนี้อะไรมาฝากกัน
ศิลปิน เขาขึ้นมาแบบนี้เธอรอน้องแดนอยู่
เมย่าสันๆมาละสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลยลูกพูดเลยลูกขาพูดเลยขอ anniversary อยากจะให้อวยพรหน่อยนะลูกขา
ก็ขอให้มี
เมย่าบอกว่าโมเดลแต่งหน้าเยอะนะและมองหน้าพี่โมเดลมาแบบเปรี้ยวๆเพราะฉะนั้นวันนี้ครบรอบ14 ปีให้สปายอ่ะอวยพรให้เรเทียมหน่อยค่ะ
ต้องบอกว่า
แดดเมืองไทย มันร้อน
ถ่ายชั้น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  บีเวอร์เหรอ เธอหล่อมาก
หรือค้นหาความงามในแบบฉบับของตัวเอง แล้วรู้สึกสนุก
แดนลูก นี่พี่บุกเกอร์สวยมาก สวยมากเลิศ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 เออเลิศเก๋มากสุดสิบ
มากแล้ว ถึงเป็นมีคนเยอะๆถึงจริงๆมีความสุขมากนะครับ
ว้าว พูดภาษาไทยเก่งต้องตบให้กับแดนอีกรอบด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องนะแต่วันนี้ในนามพรีเซนเตอร์ วันนี้นะครับอยู่ตรงนี้แล้วนี่คือ product ของเรานะครับเหมือนโตแล้วนะฮะ
ใช่
ครับผมแดนไม่เป็นไรครับแดน แดนหล่อแดนทำอะไรก็พูดไปเลยครับแดน ถือว่าโอเคเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า Beautrium Happy Birthday ครบรอบ 14 ปี อยากให้น้องแดนอวยพรหน่อยครับ
จริงๆ Happy 14 ปี anniversary แล้ว ขอให้ขายดีๆเป็น beautiful world แล้ว ทุกคนจะสวยที่สุดนะครับ
ทุกคนจะสวยกันที่สุดไหมคะไม่ค่ะเพราะเราจะสวยไปด้วยกันกับ Beautrium นะขอบคุณน้องแดนมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
น่ารักน่าเอ็นดู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญต่อเลยนะคะ
พี่ทิลิปแล้วเราจะไปกินอะไรกันต่อ นี่ไงแดน น้องแดนน้องแดน ไปหาน้องหลังเวทีทั้งหมดกี่รอบ
ฉันไป รอบที่สี่แล้วอะเมื่อกี้แต่ว่าน้องเห็นสามรอบ
เออ แล้วฉันไปหาน้องสองรอบน้องเห็นน้องหัวเราะเธอ น้องรู้พวกฉันเดินวนกันอ่ะตลกมาก เนี่ยแล้วพวกยาดิวลิปเดินวนหลายรอบมากคือกาดเขาก็จะไม่ให้หยุดอะไรเงี้ย แต่ก็สามารถเดินไปได้นะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เออแต่เราก็ต้องเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเธอ แล้วน้องแดนก็ยืนคุยกับพี่ลีอยู่เนาะ เอออะไรอย่างเงี้ย
พี่ลีกำลังชวนน้องคุย
ตลกมาก ใช่ แล้วพวกฉันก็สั่งน้ำสั่งอะไรอย่างเงี้ยรอกันไว้ ตลกมากเธอ สนุกแต่สนุกมาก เก๋ๆ ไปกินข้าว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพวกนั้นไปรอฝั่งนู้นกันหมดเลย แดนกล้องนี้หน่อย พี่เพิ่งมาเมื่อกี้เอง น้องแดนขอเลขสองเลขหน่อย เลข
หวยหวย
สองตัว
ลอตเตอรี่ลอตโต้
เอาเลขอะไรดี
เลข 37
อ่า
ออกไปแล้วนะลูก37อ่ะ
วันมอก็37แบบดอไปแล้ว
ฮะ
75
375
375 3ตัวตรงนะคะ
เลิศหยิกหยิก
พี่นัทชอบหยิก
เออใช่
แดนหยิกพี่นัทให้หน่อย
แก้แค้น
หยิกแรงๆหยิกแรงๆเลย
เออเออ
ชนะ
ขอบคุณนะคะ
น้องแดนกล้องนี้หน่อยลูก
แดนมือไม่ถึงแดนมือไม่ถึงมือไม่ถึง
พี่นัทบ๊ายบายพี่นัทพี่นัทบ๊ายบายแดนบ๊ายบายนะลูก เจอกันนะวันที่ 1เจอกันนะลูก
ให้แหวน
เลิศ
ดราม่าแน่นอนให้
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายโอ้ยคนดู
ส่งไลน์ไหม
ไลฟ์อยู่ค่ะ
ไลฟ์อยู่
คนดู700กว่าเลยอ่ะมาดูน้องแดนอ่ะ
ต่อสายอยู่
ปาพวกเราเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างวันนี้
สบายใจ
เลิศไหมยายปอปอ
น่ารักมากเสมอที่หนึ่งในใจ
เลิศเยปีรีเป็นไง
อะไรนะ
วันนี้เป็นไง
แดนน่ารักมากค่ะหล่อมาก
โอ้ไปแล้วทุกคน